บ้านโป่งแคสีขาวแหล่งการศึกษาด้วยใจมุ่งพัฒนาสู่อนาคตที่ดี เรียนไป
โรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่สิบ บ้านโนนถาวร ตำบลด่านช้าง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู มีเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่หนึ่งงาน โดยมีนางรุจิลาลายเมฆ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน สอง ผลการดำเนินงานตาม ห้า มาตรการ ปัญหายาเสพติด ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ ตามนโยบายของรัฐบาล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบหมายให้ผู้บริหารสถานศึกษา ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด เพื่อป้องกันช่วยเหลือผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ตามกระบวนการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งโรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร ได้ดำเนินการอย่างมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย อย่างเข้มแข็ง ต่อเนื่อง โดยได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน ดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง การป้องกัน โรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร ได้มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ตามโครงการห้องเรียนสีขาว ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยโรงเรียนของเราได้จัดทำประกาศ การประเมินห้องเรียนสีขาวในทุกๆเดือน และมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียน ซึ่งอยู่ในระดับดีเด่นทุกห้อง โรงเรียนได้จัดทำสถานศึกษาปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการสร้างบรรยากาศโรงเรียนให้กับคุณครู บุคลากร นักเรียน และเกิดความตระหนักถึงการป้องกัน โดยการจัดประชุมวางแผนคณะครู เพื่อป้องกันปัญหาต่างๆ จากสภาพแวดล้อม โดยมีการติดตั้งป้ายปลอดบุหรี่ไฟฟ้า ตามอาคารเรียน และอาคารประกอบต่างๆ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติด เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมไปถึงกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมวันต่อต้านบุหรี่โลก กิจกรรมเลือกตั้งประธานสภานักเรียน กิจกรรมกีฬาศูนย์เครือข่ายต้านยาเสพติด กิจกรรมเสริมสร้างทักษะเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย เพื่อเสริมสร้างให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลยาเสพติด
บ้านโป่งแค่สีขาว
มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้าน คัดกรอง เอส ดี คิว และ School Health Hero ตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คัดกรองค้นหาเพื่อการดูแลป้องกันแก้ไข และรายงานผลการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ในระบบสารสนเทศ คาทัส อีกทั้งหน่วยงานภายนอก เข้ามาบริการของนักเรียนกลุ่มเสี่ยงอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ในหนึ่งปีการศึกษา ซึ่งผลการค้นหา พบว่านักเรียนโรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร ปลอดยาเสพติดและอบายมุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรการที่สาม ด้านการรักษา โรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร ได้มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดขั้นตอนในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่เนื่องจากนักเรียนโรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร ปลอดยาเสพติดและอบายมุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงไม่มีการส่งต่อ นอกจากนี้ โรงเรียนได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ และทำตู้แดงรับแจ้งเหตุ แก้ไขปัญหาโดยแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน เพื่อให้คำปรึกษาแก่นักเรียนที่มีปัญหา เช่น พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และรายงานต่อผู้บริหารต่อไป
แค่สีถาวร พัฒนานักเรียนทุกคน
มาตรการที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร มีการป้องกันและเฝ้าระวัง โดยจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ และจัดให้มีนักเรียนแกนนำชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติดเฝ้าระวังไม่ให้มีการแพร่ระบาดของสารเสพติด โดยมีตู้แดงเสมารักษ์ และช่องทางออนไลน์ต่างๆ ทำหน้าที่ในการรับแจ้งเหตุเรื่องร้องเรียนต่างๆ ส่งข่าวสารเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดในโรงเรียน พฤติกรรมของนักเรียน และอบายมุข นำเรื่องส่งต่อหน่วยงานภายนอก ที่ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายของโรงเรียน อาทิ สถานีตำรวจนากลาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด่านช้าง องค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้าง เป็นลำดับต่อไป มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร ได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการป้องกัน ค้นหา รักษา และเฝ้าระวัง โรงเรียนได้ขับเคลื่อนนโยบาย โดยใช้ยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีห้องปฏิบัติงาน ให้คณะกรรมการได้ประชุมวางแผน ในการดำเนินงาน และประสานงานกับภาคีเครือข่ายภายใน ภายนอกของโรงเรียน ในการทำงานร่วมกัน พร้อมทั้งมีการกำกับติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สอง Best Practice เอ เอ็น บี เค Model โรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร ได้ใช้แผนการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice เอ เอ็น บี เค Model ซึ่งเป็นแผนปฏิบัติงานที่มุ่งเน้นหลักความร่วมมือ ปฏิบัติงานด้วยความสามัคคี สมานฉันท์ และมีประสิทธิภาพ โดยมีการดำเนินงานดังนี้ A Activity กิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ได้เรียนรู้และมีคุณธรรม ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อปลูกฝัง ป้องกัน และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้นักเรียน ด้วยการเรียนรู้จากการลงมือกระทำปฏิบัติจริงของนักเรียน โดยมีครูเป็นผู้การให้คำแนะนำ สั่งสอน ฝึกฝนอบรม เป็นการสร้างนิสัยให้นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้ ใฝ่ทำดี และใฝ่รักสุขภาพ เมื่อนักเรียนมีคุณธรรม หรือมีลักษณะที่ดี ย่อมไม่นำความรู้ไปใช้ในทางมิชอบ ไม่สร้างความเดือดร้อนเบียดเบียนตนเอง และผู้อื่น อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของสังคม N Networking สร้างเครือข่าย โรงเรียนมีการสร้างเครือข่าย และทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ร่วมกับโรงเรียนในเครือข่าย เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนสีขาว ให้มีประสิทธิผล และประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และผลักดันให้ได้รับรางวัลที่สูงขึ้นไป B Behavior พฤติกรรม การกระทำหรือการแสดงออกซึ่งค่านิยมอันพึงประสงค์ โดยการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตในด้านต่างๆ เช่น การจัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมค่ายทักษะชีวิต กิจกรรมชุมนุมตามความสนใจ กิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับฐานการเรียนรู้ รวมทั้งการแสดงออกในการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในโอกาสต่างๆ รวมทั้งการบูรณาการเรียนการสอนในชั้นเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนทำกิจกรรมโครงงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันสารเสพติด K Knowledge คือความรู้ที่นักเรียนได้รับจากกิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ นำไปสู่การปฏิบัติ เป็นเนื้อหาข้อมูลซึ่งประกอบด้วย ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด องค์ประกอบที่ สาม การจัดทำ เอ็ม โอ ยู โรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร ได้มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา โดยจัดประชุมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ทั้งโรงเรียนในสังกัดเดียวกัน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ดังนี้ โรงเรียนกุดแห่วิทยา โรงเรียนนครชัยประชาสรรค์ โรงเรียนสงวนศึกษา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด่านช้าง องค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้าง และผู้นำชุมชนในเขตให้เขตบริการโรงเรียน โดยประกาศเจตนารมณ์และรับนโยบายว่าด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เติบโตเป็นคนดี มีคุณภาพ มีสุขภาพที่แข็งแรง สุขภาพใจที่เข้มแข็ง ไม่ยุ่งเกี่ยว และห่างไกลจากยาเสพติดตลอดไป
ศึกษานักเรียนมุ่งมั่นฝันสารฝึกฝนเรียนรู้ด้วยใจเรียนรู้ความมุ่งมั่น พัฒนานักเรียนทุกคน บ้านโป่งแค่สีขาวนคือศูนย์ความสำเร็จ